คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนธันวาคมของชาวลัคนาราศีมีน หรือราศีมีนราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ในเดือนธันวาคม 2565 นั่นเองนะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยนะคะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาเลย ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะเหมือนกับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องจัดการแก้ไขอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างเหมือนกันนะมันเหมือนคุณต้องทำตามอะไรบางอย่างหรือเป็นไปได้ว่าคุณมีอะไรที่ต้องจัดการตามระเบียบขั้นตอนอยู่นะก็ขอให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดละกันนะคะเนาะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเองมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งต่อมาค่ะเรื่องของการเงิน เนี่ยต้องบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะคุณมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือมีคนเปย์นะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอย support ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณเพราะฉะนั้นการเงินไม่ค่อยติดขัดนะคุณจัดการแก้ไขได้แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือ support นะ เพื่อนฝูงพี่น้องเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงพี่น้องช่วงเวลานี้นะมันเหมือนกับว่าเขาต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองเนาะอาจจะไม่ค่อยได้สังสรรค์กันเท่าไหร่แต่คิดถึงกันเนาะแต่ว่ามันต่างคนต่างใช้ชีวิตนะอาจจะแบบพึ่งพาตัวเองเป็นหลักเป็นสำคัญมากกว่านะ แต่ถามว่าเขาพึ่งได้ไหมก็พึ่งได้แต่หลักๆอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นสำคัญเพราะเพื่อนฝูงพี่น้องช่วงเวลานี้ใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะ ความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินเป็นอย่างไร บ้านรถที่ดินทรัพย์สินเหมือนคุณกำลังจะมีโอกาสว่าจะย้ายนะย้ายบ้านย้ายรถเปลี่ยนรถนะย้ายที่ทำงานย้ายที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้อง นะค่อนข้างที่จะมีพลังงานดีๆนั่นหมายความว่าเขาสามารถพึ่งพาอาศัยได้หรือคุณสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะพึ่งพาอาศัยลูกน้องลูกหลานบริวารลูกน้องของคุณได้นะค่อนข้างที่จะนำพาโอกาสดีๆสิ่งดีๆนะไอเดียดีๆมาให้คุณได้ นะมีความสดใสอยู่นะต่อมาค่ะ ปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคมีเหมือนกันต้องบอกว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีบางครั้งบางทีมีคนเข้ามาขอให้ระมัดระวังนิดนึงค่อยๆดูค่อยๆสื่อสารค่อยๆเชื่อนะอย่ารีบร้อนนะในการเชื่อความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่พยายามคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดีด้วยดีเองนะต่อมาเรื่องของความรักความรักเป็นอย่างไร ความรักช่วงเวลานี้ใครโสดอยู่นะสนใจใครก็แอบชอบใครก็ลุยเลยพลังกายพลังใจค่อนข้างเต็มเปี่ยมนะมีโอกาสสำเร็จอยู่ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้คุณเริ่มจะอยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วแหละนะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคุณตัดสินใจได้เลือกได้คุณมีสิทธิ์เลือกเสมอส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้อาจจะโฟกัสงานเงินมากเกินไปอย่าลืมหาเวลาในการเติมความหวานให้กันสักเล็กสักน้อยนะต่อมาค่ะมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง ช่วงนี้ระวังคือเนี่ยอย่างที่บอกไปคุณมองโลกในแง่ดีระวังคนที่อาจจะมายึดนะหรือว่ามา สร้างความเดือดร้อนในเรื่องของ การเงินการทองให้กับคุณนะอาจจะมีเหมือนกันนะระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งนะสุขภาพระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะปวดข้อไม้ข้อมือมือซ้นมือล็อกนิ้วล็อกนะระวังเรื่องของใบหน้าด้วยนะแสบหน้าแสบตานะหรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับใบหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะปวดข้อไม้ข้อมือข้อแขนนะอาจจะมีลักษณะนี้ต่อมาค่ะเรื่องของ ความสุขความเจริญความสำเร็จดูจากพลังงานคุณคือที่พึ่งตัวเองที่สำคัญเลยนะถ้าคุณสู้ต้องบอกเลยมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสเจริญเติบโตมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้น เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและทำให้เต็มที่ค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ต่อมาเรื่องของการงานกันบ้างการงานเป็นอย่างไรบ้าง การงานช่วงเวลานี้อยากจะทำอะไรอยากจะลุยอะไรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะไฟมาพลังมากำลังใจกำลังกายมาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำให้เต็มที่มีโอกาสสำเร็จอยู่แล้วนะโชคลาภมีไหมในเดือนธันวาคม 2565 นะโชคลาภมีไหม ดูจากพลังงานโชคลาภถามว่ามีไหมพอมีอยู่บ้างนะพอมีอยู่บ้างเหมือนกันนะอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆมาพอชื่นใจนะมาพอให้หายเหนื่อยนะมาพอให้เป็นของขวัญเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆมีโอกาสมีอยู่นะคะ สุดท้ายค่ะมีอะไรที่ต้องระวังอีกที่ไพ่อยากจะแนะนำ ช่วงเวลานี้ สิ่งที่ต้องระวังคือความคิดและความรู้สึกของเรานี่แหละพยายามคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะแล้วก็ระมัดระวังความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนิดนึงนะคิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ทำตามหัวใจดีในมุมนึงแต่อีกมุมนึง ต้องคิดถี่ถ้วนนะก่อนที่จะทำตามหัวใจเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วจะดีจะเสียก็อยู่ที่ตัวเรานะในเดือนธันวาคม 2565 สำหรับชาวลัคนาราศี มีน ไม่รู้ได้ยินเอฟเฟกต์ไหมแม่หมอลองเปิดเอฟเฟกต์ดูนะคะ โอเคค่ะ see you tomorrow นะคะสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวกับหมอก็คลิกลิงก์ที่หน้าปก คลิกลิงก์ Line Official เนาะแล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกด see first ให้กับแม่หมอด้วยในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย